ใช่
อยากก้นกลมต้องเน้นก้นเยอะๆใช
ก้นกลมสวยเหมือนในลูกพีชใช่ปะ อื่ ม
เอายางนะครับใส่ไว้สองขาเหนือหัวเข่ายกสะโพกขึ้นมายก10 ครั้งขึ้น1 สูงๆนิดนึง2
เฮ้ย
6 7
อือหือ
8 สะโพก9
มันเคี้ยวอ่ะมันเคี้ยวจริงแล้วเนี่ย
เป็นไงบ้างความรู้สึก
ชิล สบาย
<laughs> ชิลสบาย
นี่คือลุกไม่ขึ้นเลยอะแต่คิวกิน
กลิ้ง
สวัสดีค่ะพลอยค่ะ
มินค่ะ
มาพบกับพวกเราในรายการ Fit ค่ะ รายการที่จะพาทุกคนไปออกกำลังกายและทำ activity ต่างๆที่สนุกสนานเฮฮาปาจิงโก้
ปาจิงโกะ
วันนี้นะก็อยู่ที่ยิมกันอีกแล้วนะคะแล้วก็
อือหือ
อยากออกส่วนไหนคะคุณมีน
อยากออกส่วนพุงอะค่ะใช่พุงปะใช่พุงปะ
เนาะ เนาะ ส่วนหน้าท้องเพราะว่าจะได้เอาไขมันที่เราไปกินหมูกระทะมานะคะเอาออกไปเอาเหรออุ๊ย
อ๋อโอเคหน้าท้อง เฮ้ยไปบอกเขาทำไมเนี่ย
นะคะแล้วก็ส่วนก้นเพราะว่าอยากก้นกลมต้องเน้นก้นเยอะๆใช่
ใช่ ก้นกลมสวยเหมือนในลูกพีชใช่ปะ อืมแล้วเราจะทำยังไงอะถึงจะบริหารถูกท่า
ก็ต้อง มีผู้รู้มาแนะนำเรากันค่ะ
เฮ้ยใครคือผู้รู้
พี่อาร์ตคนดีคนเดิมนั่นเองค่ะขอเชิญพี่อาร์ตเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เมื่อกี้ได้ยินกันว่า
กินหมูกระทะ
กินหมูกระทะ
อ๋อ
หิวแหละ
<laughs> หิวใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เนาะก็คือเราจะมาออกกำลังกายกัน
ค่ะ
ค่ะ
นี่
อีกแล้ว
อีกแล้วหรือเปล่าค
คุ้นเคย
อีกุ
ณ
ดูคุ้น
แล้ว
เคยเราจะมาใช้บริหารหน้าท้องและสะโพกกัน
เคย
ค่ะ
ด้วยยางนะครับแต่ว่าวันนี้เราจะให้เล่นบนแมทพร้อมกันไหม
พร้อมก็ได้ค่ะ
พร้อมแล้วค่ะเพราะว่าเย็นนี้เราจะไปปาร์ตี้กันต่อเราก็ต้อง firm ไว้ก่อน
แล้วพร้อมแล้วเชิญครับ
ไปเลยค่ะไป
ไปค่ะ
พร้อมกันไหม
พร้อมก็เดี๋ยว
มา อ้าวอ้าว
อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย
โอ๊ย
มานอนอะไรตรงนี้
อะไรกันคะกำลังจะฝัน
มานอนอะไรตรงนี้
อันนี้
เลยอะ
เป็นแมทไว้สำหรับออกกำลังกาย
แล้วมันเอาหมอนมาด้วยนะประเด็น
ประเด็นคือเอาหมอนมาจากไหนครับเนี่ย
ไม่ได้หรอ
โอ๊ยไม่ได้ มาออกกำลังกาย
โอ๊
มาออกกำลังกายครับ
ย โดนทุกเทปจริงๆ
โอเคมาไหนๆก็นอนแล้วนะน้องมิน
ค่ะ
เสียสละก่อนเลยใช่แล้วครับ
หนูใช่ไหม คือผู้โชคดี
พี่อาทำได้ดีมากเลยค่ะ
เดี๋ยวเราเอายางนะครับใส่ไว้สองขาเหนือหัวเข่า
โอเคค่ะ
แล้วก็นอนตะแคงหันหน้าฝั่งนู้นครับ
โอเค
แล้วก็เอาศอก วางไว้ข้างลำตัวตั้งไว้ไม่ใช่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 
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ไม่ใช่
ถ้ามันท้องนอนมากเลยเนี่ยเอาจริงๆ
ไม่เอาศอกวางไว้ตรงนี้
โอเค
แล้วก็ขาที่อยู่ด้านล่างพับมา ยกขยับสะโพกให้อยู่แนวตรงวิธีการเริ่มนะครับให้หายใจเข้าหายใจออกยกสะโพกที่อยู่ติดพื้นขึ้นมาพร้อมกับเกร็งค้างไว้นะแล้วให้ขยับ
โอ้
ขาขึ้นมาแค่ขนานประมาณนี้10 ครั้งโอเค1 2 3ยกสะโพกขึ้นมาปึ๊บ มายกขา ยก10 ครั้งขึ้น1 สูงๆนิดนึง2 3สูง4
โอ้ย สาม
อือหือ
5
ตอนกินไม่คิดเนี่ยมันจะเป็นนี้
6 7 8 9 10โอเค
ยกเลิกร้านหมูกระทะด่วน
มาสลับข้างครับเหมือนเดิม
เฮ้ย
6 7 8สะโพก9 10โอเค
เป็นไง
เป็นยังไงมั่ง
เป็นยังไง
ขอหมอนด้วย
หมอนเอาไปเก็บแล้วครับ
มันก็ยังจะเอาหมอนอีกนะ
ใช่
คุณมีน
โอ้ยมันโดนมากอ่ะแล้วอันเนี้ยมันแบบว่า
เป็นไง
ตัวนี้เป็นแบบว่าแรงต้านใช่
เขาเรียกใช่มันต้านอ่ะแล้วเหมือนแบบมันยกยากมากเลยอ่ะ
ใช่ไหมเจอพี่อาร์ตนี่ไม่เคยมีอะไรที่มันเบาๆแบบ
แต่เรามีท่าง่ายต่อไปนะ
โอ้ยจริงเหรอคะพี่อาร์ต
ใช่
ยังวะค่ะครับ
อันนี้เราจะเป็นบริหารเน้นสะโพกเป็นหลัก
โอ้ย
นอนตะแคงข้างไปเลยงอเข่าครับ เวลาทำนะครับให้โฟกัสขาที่อยู่ด้านบน
ค่ะ
ข้อเท้าปลายเท้าข้างล่างไม่ต้องใช้นะใช้แต่หัวเข่า1 2 3กางออกอย่างเดียว10 ครั้ง
กว้างอีกกว้างอีก
พยายามกางให้เยอะที่สุดช้าๆนิดนึง
กว้างอีก
สี่
หายใจออกตอนกางขา
เป็นไง
เป็นไงบ้าง
อุ้ยตึงตรงนี้ค่ะ
ใช่มันจะได้บริเวณสะโพกเป็นหลัก
ได้ไหมคะพี่อาร์ต
พอไหวอยู่ครับ
พอไหวอยู่
<laughs> พอไหวอยู่ได้อยู่
ได้อยู่แปลว่า
แต่ว่า ไม่ได้
ได้อยู่แปลว่า
ไม่ได้ แต่ฉันเนี่ยตึงมากเลยขอบอก
โอเคอันนี้ก็คือเป็นท่าที่เราเน้นสะโพก
อืม
เนาะแต่ท่าที่เรา
สุดยอด
ทำเมื่อกี้เป็นกลางหรือหน้าท้องด้านข้างพร้อมกับสะโพก
ดีงามเนี่ยแบบว่าสองท่าก็สามารถได้ทั้งสองส่วนแล้วเนี่ย
เออใช่
สุดยอด
อ่ะเดี๋ยวเมื่อกี้พี่สอนไปแล้วสองท่า
ค่ะ
เดี๋ยวเราสองคนลองไปทำกันนะครับ โอเค
ไป ทำให้ถูกนะคะ ตัวสั่นกันเลยทีเดียว
ครบแล้ว
ใช่เหรอใช่เหรอ ฉันยังไม่ได้กระพริบตาเลยเธอเสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้วมันแบบ
อ่ะ โอเคอีกข้างหนึ่งค่ะอย่าพูดเยอะ
คนมันโปรอ่ะ ชิวๆโชว์ให้เด็กมันดูฉันน่ะแข็งแรงขนาดไหนไม่อยากจะเบ่งกล้ามหรอก
โอ้โห
มันซ่อนอยู่ข้างใน
เร็วๆอย่าพูดมาก
เห็นไหม
เป็นไงบ้างความรู้สึก
ชิวสบาย
<laughs> ชิลสบาย
นี่คือลุกไม่ขึ้นเลยนะแต่คิวกิน
ตอนนี้ก็คือกลิ้ง
เฮ้ยขาแอบถีบแล้วน่ะแอบถีบฉันป่ะเนี่ยโอ้ยดูดิดูดิ ทำไมเป็นคนแบบนั้นน่ะ
อยากจะถีบจริงแต่มันไม่ไป
เออเหมือนเขี้ยวอ่ะมันเขี้ยวอ่ะ ทีเนี่ยโคตรขี้โกงอ่ะ ขี้โกงมาก โห เล่นกี่ทีอะคะเมื่อกี้
28 คูณ 2
เมื่อกี้ฉันนับได้ประมาณ4 ที
ไปเอาให้มันรู้แล้วรอด มันจะกระจี
ยังไม่ทันทำอะไรเลย มันเคี้ยวอ่ะมันเคี้ยวจริงแล้วเนี่ย เคี้ยว
รู้สึกเสียตัวทุก EP เลยค่ะถ่ายรายการเนี้ย
โอ้ยจะหุ่นดีนี่มันก็นะ มันก็ต้อง
เกิดเป็นผู้หญิงแท้จริงมันแสนจะลำบากใช่ปะ
น้ำตาจะไหล นะจริงๆแล้วว่าน่าจะเลยแล้วด้วยซ้ำนั้นอ่ะ
ก็แถมแถมไปมันจะเป็นอะไรล่ะ
ไม่ได้หรอกของแบบนี้มันต้องเป๊ะ
ไป ไป ไป
ๆโอ้ย ทำไมเล่นสะโพกแล้วปวดตูดเล่นสะโพกแล้วปวดตูด
120 เซตใช่ไหมคะพี่
โอ้โหใจเย็น
เมื่อไหร่แก้มเธอจะหายแดง
ปัดไปก่อนเดี๋ยวอ่อนเอง โอ้ สุดยอดไปเลยเฮ้ยทำไมเสียงมันเบาวะ เป็นไง
ไม่มีอะไรจะคุยด้วย
กินอะไรมาย่างอ่ะเราอ่ะ ฮะ
จะกินหัวเธอนี่แหละ
ครบยังเนี่ย
ครบ เกินแล้วค่ะแถมให้ตั้งหลายรอบ
จริงปะเนี่ยทำไมฉันรู้สึกว่ามันไม่ถึงอ่ะ
ไม่เหมือนเธอหรอก
แอบโกงปะคะ
แอปเนียนตลอดโอ้ย
เอาหมูกระทะออกไป โฟกัสถูกปะคะ ให้ฉันช่วยโฟกัสเปล่าเนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ย
ถูกค่ะ
ตรงเนี้ย โอ้ เออจริงแข็งแรงจริงอะเนี่ย
ทำให้เพื่อนมันดู
โอ้โห
ไม่อยากจะอวดเท่าไหร่
ไม่นี่ครบหรือยัง
ครบแล้ว ครบแล้วห้ามเลิกนะครบแล้วห้ามเลิกนะ
ครบ ครบ นั่นไงแย่งเล่นอีก
เล่นไปแล้ว
<laughs>
เป็นยังไงบ้างเอ่ย
ก็ ตะคริวกินตรงนี้แล้วค่ะ
พี่ก็ดูสิคะเพื่อนหนูหน้าแดงเลยเห็นไหม
โอ้โห
สำหรับคนที่ต้องการ หน้าท้องที่กระชับแล้วก็สะโพก
ค่ะให้กระชับ
ที่แข็งแรงหรือ กลมๆเป็นเหมือนลูกพีชก็
ก็
เล่น
สามารถนำท่า
คือสองท่าเนี้ยได้ทั้งแบบหน้าท้องแล้ว
สองท่านี้
หน้าท้องใช่แต่ว่าจะได้เอวข้างเอวที่
ก็ก้นเลยใช่ไหม ว้าว
ดีงามขอบคุณพี่อาร์ตมากๆเลยนะคะที่วันนี้
มันคอดขึ้น โอเคครับ
ให้ท่าออกกำลังกายสวยๆสำหรับสาวๆที่อยากมีหุ่นแบบนาฬิกาทรายเนาะขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ได้ครับยินดีครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ เราก็ได้แบบหุ่นดีแล้วท่านผู้ชมทางบ้านก็จะได้หุ่นที่ดีแบบเรานะคะ
มันก็สามารถออกได้ที่บ้านหรือว่าแบบจะเล่นกับเพื่อนกันได้นะ
ใช่ค่ะ
ติดตามพวกเราได้ในรายการฟิตค่ะ
ฟิตค่ะผ่านช่อง RUSH Story
ทางกล่อง TBB กิกะทีวีที่นี่ที่เดียวค่ะ
ที่นี่ที่เดียวค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย มกรากุมภาพันธ์
มกราคมพามีนามีนาเมษา